โอเคนะครับ ก็สวัสดีเนาะสำหรับ สัปดาห์ที่2นะครับ เราก็จะมาขึ้นในเรื่องของบทที่2ความหมายและ ประเภทของคอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทของคอมพิวเตอร์ เราก็จะมาดูกันว่าเราจะเรียนอะไรในหัวข้อนี้นะครับ หัวข้อนี้เราเรียนอะไรบ้าง นะก็หนึ่งก็จะรู้ความหมายของคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็รู้มาแล้วพอสมควรตั้งแต่ครั้งที่แล้ว แล้วก็มาดูประโยชน์ของคอมพิวเตอร์นะครับ ประเภทของคอมพิวเตอร์ว่าแบ่งออกเป็นกี่ประเภท แต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะ ทีนี้พอเรารู้ตัวนี้แล้วเราก็ต้องมาดูว่าพอเรารู้ประเภทเสร็จเรามาดูรู้ว่าแต่ละยุคมันมีคอมพิวเตอร์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาบ้าง นะครับ แต่ละยุคคอมพิวเตอร์ในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นจริงและอาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับ หรืออาจจะเกิดจากการจินตนาการของเรา แต่ให้เรารู้ว่าคอมพิวเตอร์ในอนาคตจะเป็นอย่างไร นะครับ อย่างเช่นว่าหน่วยนี้มันจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นตามมา ไม่ว่าจะอนาคตจะเป็นอย่างไร มีปัญหาอะไรนะครับ มีการใช้งานอย่างไรเกิดขึ้นในพวกนี้มันจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งหมดนะครับผม ไอ้ทั้งหมดเนี้ยคือหัวข้อที่เราจะต้องได้ศึกษากันในวันนี้นะครับ แล้วผมก็จะให้เนื้อหาทั้งหมดไป แล้วก็จะให้พวกเราไปศึกษาเพิ่มเติมนะ ทีนี้มาดูหัวข้อแรกเลยความหมายของคอมพิวเตอร์นะครับ ความหมายของคอมพิวเตอร์นะครับเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ที่สามารถอ่าน บันทึกข้อมูล ตลอดจนรับคำสั่งนะครับ เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในคอมพิวเตอร์ ที่อาจจะเกิดขึ้นจากความซับซ้อนของข้อมูล การแสดงผลที่รวดเร็ว แม่นยำถูกต้องนะครับ แทนที่เราจะ มานั่งพิมพ์ข้อมูลเยอะๆ นั่งกรอกเยอะๆ แล้วกว่ามันจะประมวลผล เช่นการบวกเลข บางทีเราจะบวกเลขหลักร้อย ก็ต้องกรอกตัวเลขลงไปในเครื่องคิดเลข หรือว่าจดใส่ในกระดาษ บางทีก็ช้า แต่ถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ในการประมวลข้อมูลแทน เช่นใช้โปรแกรม Excel ในการประมวลเราก็เพียงกรอกแค่ตัวเลขนะครับ แล้วก็ใส่สูตรเพื่อที่จะให้มันคำนวณออกให้เรานะครับ ก็ใช้เวลาที่น้อยลง อันนี้ก็คือความหมายนะครับ ความหมายของประเภทของคอมพิวเตอร์ ทีนี้พอเรารู้ความหมายเสร็จนะครับ ก็จะมีในเรื่องของประโยชน์ ความหมายมีเท่านั้นนะครับ ประโยชน์ นี้ตัวนี้นะครับ มันมีไม่เยอะนะครับ มันเป็นทั่วไปที่ผมก็ได้พูดมาครั้งที่แล้วแล้วนะครับ ประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งานของภาครัฐ ตัวอย่างเช่นก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการบันทึกข้อมูลบุคลากร ใช้คอมพิวเตอร์ในการจัด ตารางคำนวณเงินเดือนต่างๆ วิเคราะห์เงินเดือนต่างๆ หรือใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆ โดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ฐานข้อมูลอื่นๆ ฐานข้อมูลเว็บไซต์ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ใช้ในงานภาครัฐ ก็รวมถึงการใช้งานทางด้านธุรกิจทั่วไปนะครับ ก็คนส่วนใหญ่ก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็น ด้านเอกสารหรือด้านต่างๆนะครับก็ใช้พวกนี้ทำงานนะแล้วก็ด้านสายการบินก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการวัดคำนวณว่าเราเครื่องบินลงเนี่ยสภาพอากาศ ที่มีหมอกควันลงได้ไหม นะครับเราลงไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะหาที่จอดอย่างไรอันนี้เขาใช้ระบบคอมพิวเตอร์ในการวัดและประมวลผลด้วย นะแล้วก็ทางด้านการศึกษา ก็เช่นผมใช้คอมพิวเตอร์นะครับใช้จอโปรเจคเตอร์ในการสอนใช้เครื่องต่างๆพวกนี้หรือว่าอาจจะทำเป็นสื่อการเรียนการสอนเว็บ เพจเว็บไซต์ต่างๆขึ้นเว็บไซต์ให้นักศึกษาไปศึกษาเพิ่มเติมอันนี้ก็ถือว่าใช้คอมพิวเตอร์นะครับการที่เราจะใช้คอมพิวเตอร์ธุรกิจเช่นการส่งออกสินค้าในการประกอบธุรกิจต่างๆใช้ นะครับก็ใช้ในการตรวจสอบขนส่งเช่นไปรษณีย์ เวลาเราส่งสินค้าที่เป็น EMS บางทีมันก็จะต้องส่งด้วยรวดเร็วเขาใช้ว่าเราจะส่งแบบไหนก็ต้องตรวจสอบด้วยหมายเลข EMS อันนี้มันจะสะดวกขึ้นกับเรานะครับการส่งสินค้าแบบธนาคารตู้ ATM อันนี้สะดวกก็มาใช้ในคอมพิวเตอร์มาแล้วก็จะไปกดเงินก็ไม่ต้องไปยืนเคาน์เตอร์ไปรอให้พนักงานโอนเงินตัดเงินให้ทีเราก็สามารถโอนได้ถอนได้เบิกได้ผ่านตู้ธนาคารนะครับ หรือแม้กระทั่งด้านวิทยาศาสตร์ด้านวิทยาศาสตร์ก็เกี่ยวกับการหาค่าโมเลกุลต่างๆของเซลล์พืชเซลล์สัตว์ต่างๆนะครับก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการประมวลผล ก็ด้านการแพทย์ในการตรวจโรคต่างๆก็ใช้คอมพิวเตอร์เข้ามานะครับทั้งจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าประโยชน์ ครับส่วนประโยชน์รายลึกนั้นก็คงจะไม่ต้องพูดถึงนะครับก็อันนี้หัวข้อหลักๆที่มีทั่วไปนะครับทั่วไปเนาะทีนี้ จากประโยชน์เสร็จแล้วเราครับเรามาดูในเรื่องของประเภทนะประเภทนะครับมันมีหลายคนจำแนกได้หลายแบบเหมือนกันแต่ผมจะจำแนกออกเป็น2กลุ่ม นะครับบางหนังสือบางเล่มจะออกเป็น3กลุ่มบางเล่มก็ออกเป็น2นะครับบางหนังสือบางเล่มก็ออกเป็น4กลุ่มแล้วแต่ว่าจะแบ่งจำแนกออกแบบใดผมแบ่งออกเป็น กลุ่มที่1คือแบ่งตามลักษณะของข้อมูล กับแบ่งตามขนาดและความสามารถ นะครับตัวหนึ่งจะบันทึกข้อมูลได้เป็นลักษณะแบบใดขนาดคืออะไรความสามารถคืออะไรนะเราก็มาดูกันหัวข้อแรกกลุ่มแรกกลุ่มแบ่งตามลักษณะของข้อมูลนะนี้แบ่งตามลักษณะของข้อมูลนะครับผมก็จะแบ่งออกเป็นในเรื่องของ อนาล็อก คอมพิวเตอร์อนาล็อกนะครับแล้วก็มันเป็นดิจิตอลนะครับสุดท้ายคือไฮบริดคอมพิวเตอร์อนาล็อกคือเก็บในระบบของ ที่เป็น เรื่องของเลขระบบนะครับเลขระบบที่เป็นตัวเลขอยู่นะครับดิจิตอลก็คือมาเป็นตัวอักษรนะครับก็คือตัวฐานก็คือเป็นตัวเลขทั้งหมดนั่นแหละแต่2ตัวนี้เอามารวมกันนะครับเอามารวมกันก็จะเป็นไฮบริดนะทีนี้มาดูรายละเอียดลึกๆนะครับจดไหมตัวนี้ เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะเดี๋ยวผมอัพให้นะครับ ก็จะแบ่งเข้าไปอีกนะครับ ตัวอย่างเช่นอนาล็อกอนาล็อกคืออะไรอนาล็อกคือเครื่องขนาดใหญ่ในการจัดเก็บข้อมูลเครื่องพวกนี้ เป็นคอมพิวเตอร์นะครับเป็นคอมพิวเตอร์อนาล็อกเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีเขาเรียกว่า รับข้อมูลนะครับรับข้อมูลจำนวนที่ต่อเนื่อง นะครับเป็นตัวเลขนะครับเป็นตัวเลขซึ่งเป็นข้อมูลวัดได้เป็นตัวเลขวัดความดันไฟฟ้า วัด เครื่องเสียงรถยนต์วัดทางด้านวิศวกรรมด้านทางคณิตศาสตร์ได้คือมันเป็นเครื่องใหญ่ สมัยก่อนนะครับสมัยก่อนใช้อนาล็อกคอมพิวเตอร์ทั้งหมด นะครับในการคำนวณตัวเลขคือค่าต่างๆนะครับวัดตัวนี้ก็คือจะเห็นจากภาพก็คือมันจะเก่าพอสมควรเขาเรียกว่าอนาล็อกรุ่นแรกๆเลยที่ออกมา ปัจจุบันทีนี้ เขาจะเปลี่ยนมาใช้ในเรื่องเป็นดิจิตอล ดิจิตอลก็คือพวกที่เป็นโน้ตบุ๊กขึ้นมานะครับโน้ตบุ๊กขึ้นมาก็พวกนี้จะคำนวณเลขฐาน2ใช้พวกสายการบินใช้ควบคุมการยิงปืนวิถีอาวุธพยากรณ์อากาศ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เขาใช้พวกนี้นะครับที่เป็นดิจิตอลทั้งหมด เครื่องดิจิตอลส่วนเป็นไฮบริด ไฮบริดก็คือคอมพิวเตอร์2แบบนั้นรวมกันก็คือมีทั้งที่เป็นอนาล็อกและดิจิตอล2อันรวมกันนะครับใช้แบบดิจิตอลนะครับพวกใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือทางการแพทย์ต่างๆพวกนี้จะเอาใช้พวกนี้ขึ้นมาใช้นะครับไฮบริดจะขึ้นมาใช้พวกนี้ นะ ทีนี้ต่อไปนะครับ กลุ่มที่2แบ่งตามขนาดและความสามารถ ตามขนาดและความสามารถผมจะแบ่งออกเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์เมนเฟรมคอมพิวเตอร์มินิคอมพิวเตอร์และก็ไมโครคอมพิวเตอร์มีแค่4แบบ นะครับปัจจุบันเราอยู่แบบไหน เราอยู่ส่วนไหนอันไหนระบบไหนเกิดขึ้นมาก่อน ระบบไหนที่สำรองขึ้นมาระบบไหนที่เราใช้ปัจจุบันเราต้องรู้ส่วนนี้นะครับเวลาตอบคำถามที่ใดก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่อันนี้มีแน่นอนใน4ข้อเนี่ยมีแน่นอนซูเปอร์เป็นแบบไหนเมนเฟรมเป็นแบบไหนมินิคอมพิวเตอร์แบบไหนไมโครแบบไหน แบบไหนไม่รู้เรามาดูกันนะครับหัวข้อแรกเป็นซูเปอร์ก่อน ซูเปอร์คือเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ เกิดขึ้นช่วงแรก ยุคแรกเลย เขาเรียกว่าซูเปอร์ นะครับ จะเป็นแนวองค์กรทั้งหมดรวมกันใหญ่ๆประมวลผลนะครับปั๊บนะครับก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญต่างๆในห้องแลบนะครับในการคำนวณ นะครับเพราะว่ายุคแรกนะครับ ตรงนี้เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับยุคแรก ทีนี้ มาดู mainframe ก็จะเล็กลงมานะครับเล็กลงมาจากตรงนั้นอีกเช่นระบบธนาคาร ระบบการบินไทย ระบบต่างๆที่แยกย่อยลงมาเล็กลงมาอีกที่ไม่ใช่ทั้งหมดใหญ่ๆนะครับก็จะมาเป็นในเรื่องของ mainframe คอมพิวเตอร์ นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์พวก mainframe ต่างๆทีนี้ มินิคอมพิวเตอร์ก็จะเล็กลงมาอีกเป็นตู้ ATM นะครับสัญลักษณ์ตู้ ATM ต่างๆนะ ไมโครเนี่ยมาละรุ่นของเรานะครับจะเจอวันนี้ไมโครคือรุ่นของเราใช้อยู่ในปัจจุบันก็จะเป็นพวกแท็บ PC โน้ตบุ๊ก PDA นะครับพวกนี้นะครับที่เราใช้ในปัจจุบันนี่คือของพวกเรานะครับเขาเรียกว่าไมโครทีนี้สรุปแล้ว ประเภทของคอมพิวเตอร์นะครับแบ่งออกเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ มินิคอมพิวเตอร์นะครับและไมโครคอมพิวเตอร์นะครับทั้งหมดนี้เขาเรียกว่าประเภท นะประเภท ทีนี้หัวข้อถัดไปนะครับมาดูคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ๆ คอมพิวเตอร์ยุคใหม่ๆมันก็จะมีหลายแบบเช่นเดสก์ท็อป จะเป็นโน้ตบุ๊กจะเป็น desk note อาจจะเป็น Pocket PC อาจจะเป็น PDA อาจจะเป็นสมาร์ทโฟน Palm แท็บเล็ต PC นะครับอันนี้ก็คือมันเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นยุคใหม่ๆแล้วทีนี้ผมก็อยากจะให้รู้ว่าแต่ละอย่างมีอะไรนะครับผมก็ยกตัวอย่างขึ้นมาให้ดูว่ามีอะไรบ้างเช่นเดสก์ท็อปเดสก์ท็อปคือเครื่องที่เป็นเครื่อง PC เขาเรียกว่าเดสก์ท็อป เครื่อง PC เครื่องตั้งโต๊ะนะเป็นเดสก์ท็อป ทีนี้มีอะไรบ้างก็จะมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับให้เราเลือกนะครับเดสก์ท็อปเขาเรียกว่าเดสก์ท็อปทีนี้โน้ตบุ๊กก็คือสัญลักษณ์แบบนี้ก็จะมีทั้งแบบพับได้พับไม่ได้แบบหมุนได้360อะไรก็แล้วแต่นะครับสัญลักษณ์ก็เรียกว่า โน้ตบุ๊กนะทีนี้ desk note ก็จะเล็กลงนะครับ หรือเน็ตบุ๊กนั่นแหละเน็ตบุ๊กนั่นแหละมันจะเล็กลงกว่าโน้ตบุ๊กนะครับจะเล็กลงขนาดเล็กลงแต่การทำงานมันก็สามารถได้ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ขนาดมันต่างกันเราเรียกว่าเน็ตบุ๊กนะครับ แท็บเล็ตนะครับก็จะเป็นแท็บเล็ตที่เราใช้กันอยู่นะครับใช้กันอยู่ที่เห็นบางคนก็มีแท็บเล็ตนะครับแล้วก็เป็น PDA ก็พวก การโทรศัพท์นะครับพวกโทรศัพท์ หรืออาจจะเป็นพวกสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูคอมพิวเตอร์ในอนาคตนะครับอนาคตเนี้ยผมแบ่งออกเป็น2แบบคือแบบที่เป็นคอมพิวเตอร์ในอนาคตที่มีแบบปากกา คือทุกอย่างอยู่ในปากกาปากกาก็คือจอโปรเจคเตอร์ปากกาก็คือจอทีวีปากกาก็คืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างหนังสือสมุดสามารถเอามาวางสั่งให้มันเป็นอะไรก็ได้นะครับผ่าน นะครับปากกาเลเซอร์หรืออาจจะเป็นหุ่นยนต์นะครับตัวนี้ก็มีแล้ว ตอนนี้เขามีแล้วแต่ยังไม่ฮิตเท่าไหร่ก็ยังมีใช้งานกันเรียกว่าหุ่นยนต์ นะหรือพวก robot ทีนี้ ก็อนาคตต่อนะครับก็สัญลักษณ์ภาพแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นแล้วในอนาคตของเราก็คือ มันก็สะดวกเราขึ้นสามารถพับเก็บให้เป็น ก้อนเท่ากำปั้นหรือลูกแก้วพอใช้งานก็แค่ กางออกหรือใช้คำสั่งตามที่เราบันทึกไว้ นะครับหรืออาจจะเป็นรูปแบบสั้นลงนะครับขนาดเท่ามือสามารถที่จะพับให้เล็กได้ นะครับเท่าเม็ดกระดุมแล้วก็สามารถกางออกได้ นะครับหรืออาจจะเป็นแบบโปร่งใสเลยก็ได้สะดวกขึ้นนะครับโปร่งใสมองเห็นด้านหลังด้วยแต่สัมผัสได้ทะลุได้นะครับคอมพิวเตอร์อนาคตของเราหรืออาจจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นกระเป๋าสตางค์อีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถยืดหยุ่นในส่วนนี้ได้นะครับใช้เวลานิดเดียวนะ และปัญหาตัวนี้นะครับมันมีเยอะแยะนะครับปัญหาหรือข้อจำกัดในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับไม่ว่าด้านการเรียนการสอนตัวนี้พอเราใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะมีปัญหาขึ้นปัญหาจากการที่เราใช้งานอยู่เนี่ย เราต้องหาวิธีแก้ และข้อจำกัดของมันว่ามันใช้ได้แบบนี้มันจะให้เราไปลงอย่างอื่นก็ไม่ได้ นะครับเขาเรียกว่ามีทั้งปัญหาและข้อจำกัด นะครับเพราะฉะนั้นแท็บเล็ตตัวนี้แท็บเล็ตเขาให้ใช้สำหรับการเรียนการสอนถามว่าคุณจะเอาหนังไปลงจะเอาเพลงไปลงมันก็ลงเยอะไม่ได้เพราะว่าเขากำหนดพื้นที่ให้ลงเท่านี้ให้เล่นออนไลน์ได้มันก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของระบบของมันเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นระบบที่ลงโปรแกรมได้ต่างๆนะครับมันก็จะมีจำกัดว่าลงได้โปรแกรมอะไรบ้างลงสำหรับ Windows อะไรก็คือว่าเป็นปัญหาของระบบที่เราจัดการในทั่วโลกนี้นะครับก็จะมี อื่นๆอีกมากมายที่สำหรับใช้ในเว็บไซต์หรือว่าใช้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับจำกัดเว็บไซต์เนี่ยสามารถเปิดไว้กับเบราว์เซอร์นี้เท่านั้นหรือว่าเบราว์เซอร์นี้เท่านั้น ลงด้านเครื่องแม่ข่ายที่เป็น Unix Server แอปนี้เล่นกับ Android แอปนี้เล่นกับ เราสามารถติดตั้งผ่าน Play Store App Store ได้อันนี้มันขึ้นอยู่กับของมันระบบของเขานะครับว่าจำกัดเท่าไหร่หรือแม้กระทั่งการเรียนการสอนนะครับใช้โปรเจคเตอร์ในการเรียนการสอนหรืออาจจะใช้โทรศัพท์ในการจัดการเรียนการสอนผ่านขึ้นแสดงผ่านจอนะครับ เมื่อใช้ไปสักพักหนึ่งก็อาจจะเกิดปัญหากับระบบเช่นจอดับจอไม่ติดอันนี้เราต้องหาวิธีการแก้ไขอาจจะเช็คตรวจสอบว่าเสียบไฟแน่นไหมไฟเข้าไหมสาย VGA ขาดไหมหลวมไหมเราต้องตรวจเช็คขั้นพื้นฐานให้เรียบร้อยก่อน นะครับหรือแม้กระทั่งการติดต่อสื่อสารผ่านทางไกลสามารถคุยสื่อสารกันได้บางทีเราอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละไกลคนละสถานที่แต่การประชุมมันสำคัญเราก็ต้องเปิด conference ในการพูดคุยกันประชุมผ่านออนไลน์พบปะกันเหมือนเรามาอยู่ตัวจริงสามารถคุยโต้ตอบกันได้ทันทีในการพูดถึงตัวนี้ นะครับ หรือแม้กระทั่งว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวของตัวซอฟต์แวร์เองหรือตัวฮาร์ดแวร์เองเราต้องหาการแก้ไขนะครับสรุปแล้วสิ่งที่เราเรียนมาวันนี้นะครับก็มีความหมายประโยชน์นะครับประเภทแล้วก็คอมพิวเตอร์ยุคใหม่แล้วก็คอมพิวเตอร์ในนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ